สวัสดีครับนี่คือรายการเกมเกมรีวิวอ่าวันนี้เราจะมาปะทะอีปอบนี่มั้งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง อีกคนที่เต้นอยู่ครับ นั่นแหละมัน
Flirt with danger, puta. Then put on your best dress, because tonight I am taking you out.
บวกกับมัน บวก บวก โอ้โหแม่ง ดูแต่กล้องครับผมไม่ทันตั้งตัวเลยเอา เริ่มเกมสตาร์ท เชี่ยวจะรู้ยังไงเนี่ย โอ้ยเลือดเลือดกูเลือด เลือดกู ตากูบอดหรือเปล่า แดกเพื่อแสงสว่าง อ้าวเฮียเพิ่งเริ่มแอคห้า just just there for all ก็ไม่เกลียดเกลียดภาพแบบนี้ครับ เกมแบบนี้ก็มีนะภาพแบบนี้เนี่ย บวก เอาเมียกูไปไหนอีดอก เริ่มยันอะไรกาทุกทีทุกที อะไรกับเมียกู เมียกูอยู่ไหน วิ่งบวกกับตอนนี้ หาเลือด วิ่งเข้าไปพวกโอ้เย่เบส อุ้ย เข้าไปกี่แม่กูเฮ้ย โหยันอะไรก้าเลยครับออกมาเป็นยันอะไรก้าเลย ยันอะไรกัน ใช่เลย มึงจะเอาแฟนกูไปไหน โอ้ยเจนอะไรกล้าอ้าวตายแล้วครับ เกรียนจริงๆ เฮ้ยจามอีกแล้วครับจามแม่งทุกวัน โง่แพ้เลยโอ้ เซ็ง โอ้ยวิ่งวิ่งกันมา วิ่ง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 ไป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  โอ้โหมึง มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยเข้าจีบแม่งพากูจะจะพากูเย็นอะไรกล้าเอ้ยนี่แหน่โดน โอ้โหกระดูก ธรรมดากูก็จะใกล้ตายแล้วมึงไม่ให้กู กูตายเลยดีกว่า ให้กูอย่างนี้ ให้กูเป็นกระดูก ให้แม่เย็ด ไม่ต้องลงมา แตกเอง อื้อหือ เย็นอะไรกล้าเริ่มโอ้ยเย็นอะไรกล้า เย็นอะไร แพ้ครับแพ้ตอนนี้แพ้อย่างเดียว ผมเริ่มชักไม่ไหวไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยมัน คนตีนแท้ ไม่ต้องกูเบรก เฮ้ย อ๋อ เหมือนกล้องเอียงแล้วเทสเทสแบบ โอเค ต่อ เอามาตอนไหนไอ้สัตว์อีสัตว์ กูให้กูเหลืออะไรบ้างก็ได้ โอ้โห เลือดเลือดอยู่ข้างหน้าเอง โอ้ เหลี่ยมแพ้ แดกเราแล้วทิ้ง ไอ้แม่เย็ด ไม่โดนกูหรอก กูซ้อมมาดี บวก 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 เฮ้ยเหี้ยแล้วผิดทางเลยทัน ทัน โอ้ตายในกีบเมฆ ขอเยอะอะไรกล้าก่อนแล้วกัน คนเริ่มเบื่อแล้วนะครับ ถ้าตายครั้งนี้กูเลิกเลยนะ นอนแล้วง่วง อื้อหือ ไปเลิกเลิกโอเค คัดจบจบคัดเลยคัดเลย